Yeah, boy.
เบอร์สี่
สามจีแล้วนะพี่ ที่ตัวหมู
พี่จะรอมาขอส่งหน่อยได้ไหมครับซินคุกใหญ่เต็มระบบนี้นะ
คือรถไปขอศพให้หมอหน่อยสามจีแล้ว
มีสามคาเท้านะคะที่ตัวหมู
เอาคืนกันเหรอทำอะไรกัน
ขอแก้นะคะมีสี่คาเท้า มีเข้ามาเพิ่มนะ
คนเป็นคนเสียสละจริงครับ
นะทุกคนสนุกเองไม่ต้องแย่งกัน
ตู้ตู้ดาวาชี
เขาออนฟุตอยู่นะ แล้วก็อยู่ใน
ขอขออนุญาตเอาคาถาได้ไหมครับ
ครับอะไรเฮีย
คาเท้าครับพี่พี่มันสามปีแล้ว
เอาอะไรครับเอาอะไรครับ
อี เอ็กซ์
ขอขอใช้สิทธิ์เจรจา
เจรจาได้ไหม
ขอสิทธิ์เจรจาหน่อยครับ เจรจาครับ จะมาเอาอะไรครับ
อะไรนะครับ
เอาอะไรครับ ตำรวจจะมาเอาอะไรครับตำรวจจะมาเอาอะไร
ศพครับครับให้คาถา
ขอผมเจร
จะเอาศพหรือจะเอางู
โดนล้อแบบน่ากลัว
ศพใคร
ถ้าพูดถ้าพูดถ้าพูดผิดผมผมไม่ให้ครับ
ครับ เอาศพคนหรือเอาศพ
ศพคนหรือศพงูครับ
ไม่
มีมีแค่คนกับงู
ผมมีแต่งูให้
ครับคนกับงูครับ
เอาคนครับ
เอาคนหรือเอาเอาลูกน้องแทนท่าน
ไม่มีคนงั้นไม่มี
คนไม่มีครับ
พอดีคนสีแดงครับงูสีเขียว
อ๋อเหรอครับโอเคครับ
เอา งั้นเอางูหรือเอาคนครับ
เอางูเอาคนครับเอาแค่นี้ดีกว่า
ไปเซ็ตรอ
เขาถามว่าจะเอางูจะเอาคนนะครับเขาให้ถามเขามีให้เลือก
เอาศพแบบพี่เอาศพ
ผมบอก
ที่เป็นศพอะ
เขาให้เลือกแค่งูกับคนนะครับ ถ้าคนก็เป็นเขาถ้างูก็เป็นอบูเขาบอกอย่างนี้
เอาเอางูก็ได้เอางู
เอาคนหรือเอางูครับ
เอางูก่อนก็ได้เอางูก่อนก็ได้
พูดอะไรก็ได้ไม่มีใครรู้มีแค่พวก
เอาเอาเอางูครับเอางู
โอเค เอาเอางูไปเอางูไปเอางู
เอางูให้เขาหน่อยเอางูให้เขา
งูไม่รู้หรอกงูไม่รู้หรอกงูยังหลบอยู่
งูตายอยู่
เขาให้แล้วครับเขาให้แล้วครับ
เซฟดีกว่าเซฟ
มีสี่มีสี่ค่ะ
ครับ
โอ้ยพี่เบิ้มทำถึง
หมอหมอหมอให้หมอให้หมอดิให้หมอโหล
พี่มามา
เอาเอาขึ้นได้
เดี๋ยวมันก็ไปแกล้งบ้านใจรวยอีกมั้งเนี่ย
หน่อยเออใช่ใช่พี่เบิ้มทำถึงวะเขาคืนได้
เพิ่งได้
เอางูส่งสัตวแพทย์หน่อย
อุ้ยอุ้ยเลย
อยู่หน้าเบลเลอร์แดงอยู่ตรงเบลเลอร์แดง
มูนี่ครับมูนี่ครับมูนี่ครับมูนี่
หมอมามาจดนะเรามาจดนะ
ครับหมอหมอครับ
เขียว
ใจใจใจเย็นนะครับพี่พี่
เออใจเย็นให้ตำรวจออกมาให้อันนี้ไม่มีอะไรนะครับพี่ตำรวจ
ผมครับผมครับ
เอา